ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องส่องพระ Channel ด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีร้านพระมาแนะนำนะครับ แผงพระข้างทางแนะนำ ที่นี่ รับเช่าและให้เช่าด้วยนะครับ มีใครอยากปล่อยพระแวะมาให้ดูได้นะครับ แวะมาดูได้พระเล่นไม่เล่นมาถามได้ครับเจ้าของใจดีมากผมบอกเลย ไม่มีว่ากันหรืออยากจะมาดูพระแวะมาได้ครับ และที่นี่พระเข้าตลอดนะครับพระเข้าตลอดมาดูได้ พระเวียนไปเรื่อยนะฮะมันมาดูนะมีของดีๆคือหลุดอาจจะไม่หลุดหรอกแต่ว่าเฮียเขาแบ่งให้ผมบอกเลย เดี๋ยวตำแหน่งสถานที่เดี๋ยวผมปักไว้ให้นะครับตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
นะตำบลถนนขาด
ตำบลถนนขาดจังหวัดนครปฐมนะครับ
วัดเกาะวังไทร
วัดเกาะวังไทรเดี๋ยวผมลงตำแหน่งให้ถ้ามาไม่ถูกก็กดปักหมุดมาเลยนะครับ นี่แต่ผมให้ดูคร่าวๆนะนะพระ มีพระเข้าตลอดนะผมโอ้โหเชียร์เต็มที่เลยครับ หรือจะมาปล่อยก็ได้ถือมาดูได้นะครับคุณนะคุณคุณตาคุณยายมามาดูได้นะครับ มาถามได้เฮียใจดีนะ วันนี้ผมก็จบคลิปแค่นี้นะครับถ้าดูแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่แต่ผมวนให้ดู คร่าวๆนะหน้าพระหลากหลายนะ นี่พระแท้ๆงั้นเลยเห็นไหม โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ